สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ มากับบรรยากาศนะครับ สายฝนโปรยปรายนะครับผม ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ประมาณตี 1 นะครับ เพราะว่าลงเม็ดอย่างหนักนะครับผม เสียงกระทบกับสันไทย <laughs> ทำมาสะดุ้งตื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปหาคุณยายนะครับผม เดี๋ยวไปทำความสะอาดนะครับโรงช้างให้คุณยายนะครับผม แล้วก็โยนสับปะรดนะครับผม ให้ทานนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ อาจจะไม่ตกแรงเท่ากับช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับผม ที่นี่ฝนตกบ่อยมากนะครับ โอ้ คุณยายมองมาแล้ว <laughs> สงสัยเอะใจอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้มาสายจังเลยนะครับ <coughs> ก็ฝนตกเนาะนะครับผม ฉุกเฉินนะครับผม เนี่ยนะครับ เขาก็ปล่อยร้างนะครับ นี่เป็นปางช้างเก่า กลางคืนเนี่ย เราขึ้นมาเนี่ยวังเวงมากนะครับ อยู่นี่ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เรามาทำหน้าที่ของเรานะครับ ไม่ได้มาเบียดเบียนใครนะครับผม ตอนนั้นคุณยายมาไว้ใหม่ๆ แล้วก็เซ่นไหว้เรียบร้อยนะครับ คุณยาย อ่ะ กินต่อร้างก่อน ถือต่อร้างมาให้ด้วยครับ เดี๋ยวให้ดูอาหารคุณยายนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ที่เหลือก็จะมีสับปะรดนะครับ นี่ครับ ต้นสับปะรด อ้อย อ้อยเหลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยเหลือต้นเดียว นี่นะครับ อันนี้เป็นต่อร้างนะครับ ที่ไปตัดเมื่อวานนะครับผม เอา สายยายไม่อยากกิน เดี๋ยวลองดูต้นใหม่ๆ นี่นะครับ ต้นต่อร้างนะครับ ลูกมันจะคันมากนะครับผม ถ้าเราไปสัมผัสถูกนะครับ ลูกสีดำๆ อะนะครับผม จะคันมาก ว่าอันนี้กินอยู่ ตอร้างที่เอามามันเป็นตอร้างที่มันตกจากรถเมื่อวานนะครับร่วงนะครับ คุณยายไม่ทานนะครับ เนี่ยคุณยายเลือกทานในสี ที่มันสดใสนะครับผม จริงๆท่านก็เลี้ยงง่ายนะครับผมไม่ค่อยติของกินเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่า อันนี้มันช้ำๆไปหน่อยเนาะนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ เราจะทำความสะอาดนะครับ ให้คุณยายนะครับผม ตอนนี้ก็ให้แกกินอาหารให้อิ่มนะครับ มี ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะนะครับผม มี FC นะครับสอบถามเกี่ยวกับแผลของคุณยายนะครับผมว่าหายดีหรือยังนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่นะครับ ก็ยังต้องรักษาต่อเนื่องนะครับผมเอ้า นี่นะครับ เนี่ยอันนี้ยังถือว่าน้อยมากนะครับเนี่ย โอ้ยังถือว่าน้อยสงสัยแบบเริ่มดีขึ้นมากนะครับ ไอตอนที่ผมมาใหม่ๆนี่บีบโอ้ยเป็นก้อนนะครับ แบบเยอะมากนะครับผมเยอะมาก ก็ เป็นแผลกดทับนะครับผม คือก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนที่ผมจะมาเลี้ยงนะผมไม่รู้หรอกว่า เป็นยังไงเนาะเขาผ่าออกหรือมันแตกเองผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นอยู่สองข้างนะครับผม แผลกดทับจะมีอยู่สองข้างนะครับ เนี่ยฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้จะดีขึ้นหน่อยนะครับผมฝั่งนี้จะดีขึ้นหน่อยคือใกล้หายแล้วแหละ ตั้งแต่รักษามานี่ก็ เดือนกว่านะครับผมเดือนกว่าแล้วนะครับฝั่งนู้นก็ดีขึ้น ฝั่งนี้ก็ยุบด้วยครับผม มันไม่บวมเหมือนเมื่อก่อนตอนที่ผมมาใหม่ๆนะครับผมก็ทายาให้ทุกวันนะครับผมส่วนยาเม็ดนะครับจะให้คุณยายทานนะครับวันเว้นวันนะครับผมเพราะว่า ถ้าทานทุกวันนะครับเขาจะระแวงนะครับผม หมายความว่าจะไม่อยากกินอาหารที่เราป้อนนะครับผมก็คือเท่าที่สังเกตดูคือช่วงหนึ่งผมให้กินยาทุกวันนะครับผม พอคุณยายเริ่มจับได้ว่าเราแอบ เอายาแก้อักเสบอ่ะยัดใส่ในกล้วยนะครับผมท่านก็จะไม่อยากกินนะครับผม คือจะคายอ่ะบางที ต้องบีบกล้วยก่อนนะครับบีบกล้วยก่อนว่าดูว่ามียาไหมนะครับถึงจะกินนะครับผม โอ้เห็นอย่างนี้ฉลาดมากนะครับ <laughs> ก็เลยให้กินวันเว้นวันนะครับผม จากเมื่อก่อนเคยกินอยู่ที่วันละ10 เม็ดนะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือประมาณวันละ5 เม็ดนะครับผม ครั้งละ5 เม็ดนะครับเวลาให้กินเนาะนะครับผม ก็เพื่อให้เนียนที่สุดนะครับผม คือทำไงก็ได้ให้คุณยายได้กินยานะครับเพราะว่าถ้าได้กินยานะครับมันจะขับหนองออกมาเยอะนะครับผมแล้วก็ แผลมันก็จะดีไวนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผม ด้วยความห่วงใยเนาะนะครับ ผม สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าคุณยายทำงานที่นี่เหนื่อยไหม หนักไหมนะครับ ผม งานไม่ได้หนักนะครับ ก็คือส่วนใหญ่นะครับ ผมจะพาคุณยายลงป่านะครับ กินอาหารตามธรรมชาตินะครับ ผม คืองานไม่มีอะไรเลยนะครับ ผม นะครับ พอสายๆ หน่อยก็จะเอามาอาบน้ำนะครับ ผม อาบน้ำทำความสะอาดนะครับ ร่างกายนะครับ ผม ก็คืออยู่ที่นี่ไม่ใช่ช้างแท็กซี่นะครับ ผม ไม่ใช่ช้างแท็กซี่นะครับ ผมอยู่ที่นี่ก็เดือนกว่านะครับ ก็คือมาพร้อมกับคุณยายนั่นแหละนะครับ ผม แต่ผมไม่ใช่เจ้าของช้างเนาะนะครับ ผม บางท่านอาจจะเข้าใจว่าผมเป็นเจ้าของช้างหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ผม ไม่ใช่ ผมก็เป็นควาญนะครับ ผม ควาญมาดูแลคุณยายนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมได้รับความเมตตาเนาะนะครับ ผม จากท่านอาจารย์ดร. ชยานันท์นะครับ แล้วก็คุณแม่จินตนา จินตนานะครับ ผม ในนามของแอคเคาท์นะครับ ผม ที่ท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็คือท่านเมตตาผลไม้นะครับ ผม ท่านละ 600 คะแนนนะครับ ผม เพื่อที่จะซื้อนะครับ ผม ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ กันยุงนะครับ สามสีนะครับ มาติดให้กับคุณยายนะครับ อยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับ ผม อยู่ตรงนี้นะครับ ผม ก็คือทางควาญเองก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเนาะนะครับ ผม เพราะว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์เฉพาะไล่ยุงอย่างเดียวนะครับ ผม เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนนะครับ เวลาเรามาโยนหญ้าให้คุณยายนะครับ ผม มันจะได้ลด เขาเรียกว่าลดความอันตรายนะครับ ก็คือลดอุบัติเหตุนะครับ ผม ที่จะเกิดขึ้นนะครับ บางทีเรามามืดๆ นะครับ ผม ช้างเขาไม่เห็นเราอย่างนี้นะครับ ผม เขาตกใจ เราเอาจริงๆ เราก็มีไฟแบตแหละ แต่ว่าบางทีมันกลัวมันเกิดอุบัติเหตุนะครับ พูดง่ายๆ เนาะนะครับ ผม บางทีมันเกิดแบบช้างเขาตกใจนะครับ เขาอาจจะทำร้ายเราได้นะครับ จริงๆ เขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเราหรอก แต่ว่าบางทีมันตกใจนะครับ ผม มันตกใจนะครับ นะครับ ก็เลยแบบ ถ้าเรามีไฟนะครับ เขาจะมองเห็นเรา เราก็มองเห็นเขาอย่างนี้นะครับ ผม เรามีไฟเราจะได้มองเห็นรอบๆ ด้วยเนาะว่ามีแมลงอะไร แบบสัตว์มีพงมีพิษไหมนะครับ ผม ถ้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะได้ ถ้าเราเห็นเราก็จะได้ไล่เขาออกไปเนาะนะครับ ผม จะได้ไม่เป็นอันตรายกับคุณยายแล้วก็ควาญเองด้วยนะครับ ผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ในความเมตตานะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ผม ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ผม คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ อ้อ นี่ลืมไปนะครับ นี่มีใบอ้อยอยู่ ใบอ้อยนะครับ ที่ผมตัดไว้เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเอาให้คุณยายทานนะครับ ผม ถ้าคุณยายทานเสร็จเราก็จะทำความสะอาดนะครับ โรงช้างนะครับ ผม ช่วงเช้าๆ ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะนะครับผม ระยะทางจากห้องพักนะครับผม ไม่นับจากที่ผมถ่ายคลิปมาเมื่อกี้นะ ก็ประมาณ 100 เมตรได้นะครับผม แล้วก็อยู่ห่างกันเนาะนะครับ เนี่ยมันจะเป็นปางช้างเก่านะครับผม เนี่ย ตรงเนี้ย ข้างบนมันก็จะเป็นออฟฟิศเก่านะครับผม ขอบอกว่ากลางคืนเนี่ย โอ้โห วังเวงสุดๆ นะครับ แถวนี้วังเวงมากนะครับผม แล้วก็สาธุเด้อ เคยมีประวัตินะครับผม เคยมีประวัติด้วยนะครับผม ว่าบริเวณตรงนี้นะครับผม ตรงใกล้ๆ โรงช้างเรานี่แหละนะครับผม เคย เมื่อไม่นานมานี้เขาเคยมีการแบบฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะครับผม เกี่ยวกับยาเสพติดหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับผม เห็นชาวบ้านพื้นที่อ่ะเขาพูดให้ฟังนะครับผม เขาก็ถามผมอยู่นะว่าขึ้นมาน่ะ เคยเจออะไรบ้างไหมนะครับผม เคยเจออะไรบ้างไหม พูดนี้ตอนแรกผมมาแรกๆ ผมก็ เอา ทำไมถามแบบนี้อะครับ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะครับผม เล่า นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับผม ผมว่าไม่เคยเจอครับ แต่ว่าเอาคุณยายมาผูกอ่ะ วันแรกนะครับผม ตอนเย็นอ่ะ พอผมเดินออกไปนะครับผม กับพ่อควาญสีดอน้องเพชรเนาะ พอผมเดินออกไปนะครับ สองคน คุณยายร้องนะครับผม แล้วก็คือพ่อควาญสีดอน้องเพชร ก็คือพ่อควาญเพชรพลอยอะนะครับผม บอกว่า การ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อของมาเซ่นด้วยนะ เหมือนกับว่าช้างเขามองเห็นอะไรสักอย่างนะครับผม มาเซ่นด้วยนะครับผม แต่พอเราเอาของมาเซ่นก็ไม่เคยมีอะไรนะครับผม หลังจากนั้นก็คุณยายก็ไม่เคยมีอาการอะไรนะครับผม แรกมาแรกๆ ผมก็กลัวนะครับผม แต่ว่าพอขึ้นทุกวันทุกวันผมก็ชินอะนะครับผม แล้วก็บอกกับว่าเราก็บอกเขาอะนะครับ ว่าผมมาทำหน้าที่ของผม ผมมาไกลด้วยนะครับผม ก็อย่าทำอะไรให้ตกตกใจเลยนะครับผม เราไม่ได้มารบกวน เราทำหน้าที่ของเราเสร็จเราก็จะไปนะครับผม ก็บอกเขาเนาะนะครับผม ก็ไม่เคยเจออะไรนะครับ แต่ว่าวังเวงนะครับผม วังเวงมากนะครับ แต่เราก็ชินแล้วแหละนะครับผม เรามาทุกวันนะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะขออนุญาตนะครับผม โยนนะครับ โยนสับปะรดให้คุณยายเนาะ แล้วก็จะทำความสะอาดนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับผมที่เอ็นดูคุณยายนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับผม สอบถามเข้ามานะครับผม ตามแพลตฟอร์มต่างๆ นะครับผม ก็อยู่นี่ก็ยุงเยอะเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวได้ไฟไล่ยุงแล้วนะครับ ลืมไปลืมเล่านะครับ ที่กลัวอย่างหนึ่งก็คือไข้ป่ามาลาเรียนะครับผม เนี่ยคือกลัวมากนะครับ เพราะว่า <laughs> คนทางบ้านนะเป็นห่วงนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็ว่าอย่าลืมนะ แบบดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับผม เพราะว่าอยู่โซนภาคใต้เนี่ย ไข้ป่ามาลาเรียเนี่ยก็ถือว่าแบบเยอะนะครับผม ให้ระวังตัวนะครับผม นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตตัดจบเลยเนาะนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม ทุกความห่วงใยนะครับ ที่มีให้กับคุณยายนะครับ แล้วก็น้องช้างที่อยู่ที่นี่นะครับผม ขออนุญาตทำความสะอาดเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผม ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ สวัสดีครับ